สวัสดีนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้เรามานะครับทำดอกพิกุลกันนะครับใน งานกรอบพระนะครับเป็นดอกพิกุลดอกเล็กๆนะครับ นี่เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำนะครับ วันนี้ผมจะใช้นะครับโปรแกรม Illustrator นะครับ ในการออกแบบในครั้งนี้นะครับ ก็จะเป็นดอกพิกุลประมาณนี้เลยนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางก็ประมาณ 3.9 มิลลิเมตรนะครับ โอเคนะครับมาดูเบื้องต้นนะครับ เบื้องต้นนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปที่วงกลมนะครับ แล้วคลิกไปตั้งค่าให้มี เส้นผ่าศูนย์กลางที่1มิลลิเมตรนะครับ เอามิลเดียวก็พอนะครับ <coughs> นะครับเส้นผ่าศูนย์กลาง1มิลลิเมตร นี่ โอเคนะครับแล้วเราก็เดี๋ยวเลื่อนมาอยู่ตรงระหว่างกึ่งกลางนะครับ นี่ครับกึ่งกลาง พอเราได้นะครับจุด <coughs> วงกลม1มิลลิเมตรเนี่ยเราจะเอาไว้ใส่ไข่ปลานะครับ ไว้ใส่เม็ดไข่ปลานั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะเอา ความกว้าง รัศมีด้านนอกนะครับ ก็คือให้มันอยู่ประมาณที่ ประมาณ 4.6 ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเวลาเรา ทำการงุ้มให้มันเป็นโค้งๆมันก็จะมีขนาดที่ลดลงมาเองนะครับ นี่ นะครับใส่วงกลมไปที่ 4.6 อีก1ลูกนะครับ จะได้เป็นอีก1วงนะครับ แล้วก็จัดให้มันอยู่กึ่งกลางนะครับ อันนี้เราก็จะได้วงกลม2วงนะครับวงแรก1มิลลิเมตรวงที่2 4.6 มิลลิเมตรนะครับ <coughs> เนี่ยครับเดี๋ยวเราจะทำเป็นดอกพิกุล แบบนี้เลยนะครับหรือนะครับท่านใดจะให้กลีบของดอกพิกุลอวบกว่านี้ก็ เดี๋ยวเรามา ทำในขั้นตอนนี้ได้เลยนะฮะ เดี๋ยวจะล็อกเส้นนอกก่อนนะครับ เนี่ย <coughs> เดี๋ยวเราจะดับเส้นให้เป็น รูปทรงตาม ที่เราต้องการนะครับเป็นกลีบนะครับของดอกพิกุลนะครับก็จะมี8กลีบด้านล่างนั่นเองนะฮะ8กลีบแบบนี้นะครับ นะล็อกแล้วก็พลิก ซ้ายขวานะครับแล้วก็มา จอยนะครับ2เส้นนี้เข้าด้วยกัน ลักษณะนี้นะครับ นี่แล้วเราก็ดึงนะครับกด alternate นะครับแล้วก็ ดึงเข้ามาแล้วก็ ครับ ลงมา วางในตัวมุมที่2นะครับ เนี่ยปรับให้ตรงๆนะครับเพื่อนๆ นี่แล้วก็เลื่อนเข้ามาอย่างนี้นะครับ แล้วมาดู ดอกที่ซ้อนเข้ามาก็นี่ เราดึง alternate ค้างไว้แล้วก็เอามา ทับแบบนี้อีกนะครับ นี่ แต่นี้ค่อนข้างกว้างไปนะครับถ้าได้เล็กประมาณทางขวามือก็ อยู่ที่เราชอบด้วยนะครับว่าต้องการดอกพิกุล กลีบบัวใหญ่หรือว่าเล็กนะครับเราสามารถออกแบบได้เลยนะฮะ เดี๋ยวนี้รีดให้ผอมลงนิดนึงดอกนี้ รีดผอมลงนิดนึง <coughs> ครับ อ่ะฮะได้ละ นี่ ดอกซ้อนเราจะให้มันเล็กกว่าดอก ปกติอันนี้ดอกปกติมา กลีบปกติ อ่ะฮะ นี่ ดอกซ้อนมา ใส่งี้ เราออกแบบได้เองนะครับก็ดอกพิกุลเบื้องต้นก็จะเป็น8กลีบนะครับ8กลีบ อันนี้กด alternate มา เอาดอกซ้อนมาใส่ ให้ครบนะครับ8ดอกนั่นเองนะครับ ส่วนความหนาของใบนะครับเรา สามารถออกแบบเองได้เลยนะครับ แล้วเราควรทำไว้ หลายๆไซส์นะครับเพื่อนๆก็จะมีไซส์ <coughs> ไซส์3มิลไซส์4มิลไซส์5มิล6มิลอะไรประมาณนี้ครับเพราะว่ามันเป็นการงานดีไซน์เราจะ อาจได้ใช้กันหลายไซส์เลยทีเดียวนะครับสำหรับงานทำกรอบพระนะครับ นี่ โอเคนะครับครบแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราเข้าที่ layer นะครับแล้วก็เดี๋ยวไปปลดที่เราล็อกเส้นนอกไว้ก่อนนะครับปลดล็อกเสร็จแล้วก็เรา delete ทิ้งนะฮะ โอเคเราก็จะเหลือนี่ คลุมเลยนะครับกดคลุมแล้วก็ กดภายในออกก่อน วงกลมตัวในนะครับ แล้วเราจะมารวมวัตถุ8กลีบเข้าด้วยกัน นี่ เดี๋ยวใช้ลูกศรขาวนะครับลบเจ้าตัวเส้นภายใน ที่มันซ้อนอยู่นี่ เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะได้นะครับดอกพิกุลนะครับ ที่เราที่จะพร้อมไป ตัดนะครับ นี่ดอกซ้ายก็จะอวบๆนิดหนึ่งนะครับต้องใส่ได้ปุ๋ยยูเรียนะครับเพื่อนดอกขวาปุ๋ยคอกแน่นอนครับดอกจะรีบๆนะประมาณนี้นะฮะ อันนี้มีความกว้างอยู่ที่ 4.6 เดี๋ยวเวลาเรางุ้มดอกให้มันหุบลงนะครับความกว้างมันก็จะลดลงมานะครับ เดี๋ยวเรามา save กันนะฮะ save ดอกพิกุล <coughs> โอเค โอเคนะครับหลังจากเราเซฟแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวเราไปโปรแกรมสั่งตัดนะครับผมใช้ RDWorks นะครับ ใช้ RDWorks นะครับ นี่ แล้วเราก็ ไฟล์นะครับ import แล้วก็พิมพ์เข้าไปดอกพิกุล ดอกพิกุลนะฮะ คราวนี้เราได้มาแล้วนะครับเดี๋ยวลบเส้นไกด์ออกก่อนเมื่อกี้ลืมลบเส้นไกด์ตอนก่อนจะเซฟนะฮะ ลบเส้นไกด์ลบพิกุลด้านขวาออกเหลือดอกพิกุลที่เราสร้างขึ้นมาใหม่ตรงนี้ มาคลุมเสร็จเราก็เลือก ว่าเราจะสั่งตัดที่ความเร็วเท่าไหร่ นี้ผมเลือกเป็นสีเหลืองนะครับ ความเร็วอยู่ที่8นะครับไฟอยู่ที่25นั่นเองนะครับ โปรแกรมสั่งตัดนะฮะ เดี๋ยวเราจะนะครับ กระจายให้มัน สักประมาณ20ดอกดีกว่าไหมฮะคลุมแล้วก็ นี่ขยายมันออกมา นี่ จะอยากได้เท่าไหร่ก็ กระจายออกมาเลยครับเพื่อน เอาด้านล่างสักหน่อย เอาพอเป็นตัวอย่างก่อนนะครับ เดี๋ยวเอาประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ10กว่าดอกนะฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะไป สั่งตัดนะครับก็จะใช้ อะคริลิกสีเหลืองทึบ1มิลลิเมตร นะครับสีเหลืองทึบ1มิลลิเมตรนะครับในการตัดดอกพิกุลในครั้งนี้นะครับ นี่ เราควรใช้แผ่นอะคริลิกรองด้านล่างนะครับเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดตัดเฉพาะแผ่น1มิลดอกพิกุลมันจะร่วงลงไปข้างล่างนะครับ ข้างล่างตะแกรงนะฮะเพราะงั้นเอาแผ่นอะคริลิกอะไรรองอันหนึงไว้ก่อนนะครับพอเราสั่งตัดเสร็จแล้วดอกพิกุลมันก็จะ ติดอยู่กับอะคริลิกรองนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็เอาแม่เหล็กคุมสักหน่อยเพื่อยึดเกาะ นะครับเคล็ดลับนะครับเพื่อนๆก็ควรตัด อยู่ทางมุมซ้ายบนของเลเซอร์นะครับเพราะว่าระยะของแสงมันจะวิ่งสั้นๆนะครับมันจะทำให้การตัดแม่นยำนะครับ ถ้าท่านใดตัดทางมุมด้านล่างฝั่งนี้นะครับ ถ้าตัดแกนหนาๆเนี่ยข้างบนอาจจะตรงข้างล่างอาจจะมีการ เบี้ยวได้นะครับเนื่องจากแสงมันวิ่งค่อนข้างยาวนะครับ เพราะงั้นแสงวิ่งระยะสั้นจะมีความแม่นยำสูงกว่านั่นเองนะฮะ โอเคเลยนะฮะเดี๋ยวสั่งตัด ปุ๊บ start แล้วนะครับ <coughs> เครื่องก็จะตัดแป๊บเดียวครับ ปึ๊ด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 โอ้แสบตานะฮะเดี๋ยวเลื่อนออกก่อน <coughs> ตัดเลเซอร์พยายามปกป้องตัวเองด้วยนะครับใส่หน้ากากทุกครั้งนะครับ นี่ฮะ โอเคแล้วฮะเราก็จะได้ <coughs> ดอกพิกุล จิ๋ว นี่มันจะหลุดอย่างนี้แหละครับข้อนี้เดียวก็หลุดนะ ฮะ เดี๋ยวทำพอเป็นตัวอย่างก่อนนะครับเพื่อน มันก็จะเล็กๆทำค่อนข้างยากนิดนึงนะฮะ นี่ <coughs> เดี๋ยวเรามาดูถ้ามีเศษกระดาษปกติลอกกระดาษออกทั้งสองด้านเลยนะครับเพื่อนอันนี้จะเป็นตัวเหล็กแทงให้เราเหลาให้มีปลายแหลมลักษณะนี้นะครับให้มันเสียบเข้าไปในรู1 มิลได้นะครับควรใช้เหล็กนะครับ เพื่อนๆไปเหลานะครับเหลาให้มันเป็นความหนาประมาณ ปลายแหลม มีความหนา1 มิลนะครับมันก็จะเสียบเข้าไปในรูของดอกพิกุลเมื่อกี้ได้นะครับ แล้วเราก็มาเจาะอะคริลิกให้เป็นกรวยลักษณะนี้ลึกลงไปนะฮะ นี่ให้เป็นกรวยลึกนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็เอาเหล็กที่เราเสียบเข้าไปในดอกพิกุลนะครับ ไปลนนะครับลนไฟแล้วก็ เสียบเข้าไปในเจ้าตัวรูของกรวยตัวนี้นะฮะ มันก็จะกลายเป็นดอกพิกุลที่โค้งๆงุ้มๆอย่างนี้นะฮะ นี่ง่ายๆเลยนะครับ เสียบแล้วก็ไปลนไฟแล้วก็มาจุ่มนะครับ นี่เราก็เหล็กตัวนี้เราก็ไปเหลาเอานะครับตะไบเอานะครับไม่ยากนะครับเข้าเครื่องเจียนิดหนึ่งแล้วก็ตะไบเอานะครับให้มันมีไส้1 มิลที่จะเข้ากับรูกลมๆนี้ได้เท่านั้นเองนะ เห็นไหมครับ